เริ่มยกแรกนี่ขยับเข้าหาทันทีนะครับนำสุขตามสไตล์เลยนะครับโอ้โหเอาละครับโอกาสนับน็อกนี่มีให้เห็นแน่นะครับถ้าชกกันแบบนี้นะครับเบียดตั้งแต่ยกแรกครับรูปร่างช่วงชกเสียเปรียบก็ไม่สนนะครับตัวเล็กใจใหญ่ เพชรพลายงามนี่ก็มีตวัดก้านคอเตือนเอาไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสครับ
นี่ครับมาดูครับเกมยกแรกนี้ก็เปิด เดินตั้งแต่ต้นเกมมาทางด้านนำสุขครับตามเกมตามสไตล์ตามชื่อยี่ห้อค่ายครับบุญลานนา muaythai ครับถอยหลังไม่เป็นครับมาดูว่าวันนี้ครับทางด้านเพชรพายงามครับจะต้านโอ้ย จะต้านความแกร่งความ
เอาซะตกใจเลย <laughs>
ทรหดของทางด้านนำสุขได้หรือไม่ครับแหมโดนศอกซ้ายเมื่อสักครู่นี้นี่ผู้บรรยายถึงกับร้องเสียงหลงแล้วครับพี่เอก
อ่ะ ทายี่ห้อบุญล้านนา muaythai ครับ ลุยครับ เกียร์1เกียร์2ครับเริ่มต้นขึ้นแล้วครับค่อยๆขยับเจอแข้งซ้ายเพชรพลายงามมาก่อนครับ พยายามตั้งลำดักโต้สวยๆแล้วครับนี่มีศอกด้วยครับ
ดูว่ารูปร่างช่วงชกจะได้ลอยกว่านะครับเพชรพายงาม แล้วก็ชกในเกมตั้งรับมีศอกนี่คอยบวกอยู่ตลอด นำสุขไม่สนนะครับนี่นะครับอย่างที่บอกชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปโอ้เพชรพายงามนี่ยาวกว่าแล้วก็กระทุ้งเข่าได้สวยๆครับ
นี่ครับได้เปรียบเสียเปรียบกันคนละอย่างคนละแบบครับทางด้านเพชรพายงามนี่จังหวะ IQ สมองมวยครับรูปร่างช่วงชกดูดีกว่าพอสมควรครับขณะที่นำสุขครับความหนักความแรงของอาวุธครับแต่ว่าเสียเปรียบในเรื่องส่วนหนาส่วนสูงครับแต่ว่าได้เปรียบในเรื่องส่วนหนาครับ ดูครับว่าจะหยุดทางด้านเพชรพายงามได้หรือไม่ครับนี่ครับต่อยหมัด 1-2 ครับตั้งแต่ต้นๆครับอุ้ยขวาขึ้นบนคืนไปครับเพชรพายงาม
มาแรงๆเนื้อทุกดอกเลยนะครับนำสุขเบียดเข้าไปเรียกว่าโอ้โหแต่ว่าดูจังหวะการออกแข้งนะครับของเพชรไพงามยาวกว่าและแข้งแต่ละดอกนี่ก็เจ็บๆทุกดอกนะครับไม่บังเลยนะครับนำสุขเอาโดนเข้าไปก็ยังคงเดินนะครับ ขอหมัดเดียวครับประเภทนั้นแหละครับชวนเข้าไปโอ้โหทิ้งนี่ทิ้งทั้งตัวเลยนะครับต้องโดนล็อกเอาไว้ดูเพชรไพงามล็อกเอาไว้นะครับจับได้ตีได้ไม่ได้โอ้มีศอกสลับด้วยก็จะประมาทไม่ได้นำสุขโดนเข้าไปทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันนะครับ
แม่เดินเปิดเกมเข้าหาเขาก็จริงครับ เจอดักโต้มาสวยๆทำท่าสะดุ้งครับแต่นี่หัวจิตหัวใจครับ ต่อยหมัดฟันศอกเข้าไปครับยกแรกใส่กันแบบนี้เลยครับยกแรกเองครับโอ้ช่วงปลายๆแล้วครับ เดี๋ยวดูครับคู่นี้ครบหรือไม่ครบ5ยกครับ
ดูแล้ว โอกาสนับน็อกนี่มีให้เห็นแน่นะครับฟันธงได้เลยนะครับชกกันแบบนี้ตั้งแต่ยกแรกต่างฝ่ายต่างโดนเจ็บๆเพชรไพงามนี่ยาวกว่าใหญ่กว่านะครับอาศัยจังหวะออกแข้งแต่ก็จะประมาทไม่ได้นำสุขนั้นแรงทุกลูกนะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่แหละครับมานี่มาเป็นชุดเหมือนกัน เอาละครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่2ครับ แข็งแรงสภาพร่างกายนั้นไม่เป็นรองแน่นะครับยี่ห้อบุญลนามวยไทยนี่ประเภทบูนะครับแพ้ชนะไม่รู้นะครับแต่ว่าเร้าใจเกือบทุกคนนะครับออกมานี่เดินเบียดทิ้งทั้งตัวนี่นะครับมีศอกมีหมัดเรียกว่าอาวุธมวยนี่ไม่รู้จะมาทิศทางไหนเลยนะครับ
ต้องระวังให้ดีครับทางด้านเพชรพลายงามครับ แต่ทางด้านนำสุขเองครับถ้าเดินเพลินก็มีโอกาสที่จะโดนศอกซ้ายแข้งซ้ายได้ครับเพราะเพชรพลายงามนี่รอตั้งรับรอตั้งหลักสวนโต้ยบดูครับต่อยหมัด1 ศอกเอ้า จังหวะนี้ครับเสียหลักเล็กน้อยครับ
เดินเข้าหาจริงแต่ว่าเนี่ยครับโดนแข้งลำหนักๆแต่หัวจิตหัวใจครับดูครับ นี่ครับอีกคนออกแข้งอีกคนต่อยหมัดครับ เดี๋ยวดูครับของใครจะเข้าจุดโฟกัสก่อนกันครับมัดได้ล็อกได้ตีไม่ถนัดกรรมการจับแยกออกมาก่อนครับ
ดูว่าออกอาวุธกันแบบนี้นะครับใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับนำสุขแข็งแรงก็จริงแต่ว่าโดนแข้งโดนเข่าเข้าไปเยอะๆนี่ก็ยุบได้นะครับสภาพร่างกายคนไม่ใช่เหล็กไหลนะครับจะแข็งแรงมาจากไหนก็ตาม แต่ว่า พายงามนี่ก็ไม่แน่นะครับโดนหมัดเข้าไปเยอะๆก็ไม่ดีนะครับ เพชรพายงามนะครับต้องบู๊นะครับต้องสู้แล้วนะครับวงในนี่ต้องกดให้อยู่ล็อกให้อยู่ครับ
นี่ครับดูครับว่าการเตรียมตัวฟิตซ้อมของใครครับที่ เตรียมตัวมาดูโอ้จังหวะนี้เอาครับโอ้โห โดนศอกขวาซ้ำเข้าไปครับเพชรพลายงามครับ
นี่แหละครับ
ถึงกับ
<laughs> ยกที่2เท่านั้นแหละครับบอกแล้วนะครับออกอาวุธกันแบบนี้ความเป็นมวยอาจจะน้อยหน่อยแต่ความแข็งแรงนี่ถือว่าไม่ธรรมดาทั้งหมัดทั้งศอกนี่มาไม่รู้ทิศทางนะครับ ก็จบลงเพียงยก2เท่านั้นนะครับคู่ที่2นำสุขบุญลันนามวยไทยชนะทีเคโอเพชรพายงามชอโชคเจริญ98ฟาร์มครับ
ดูภาพช้าๆนะครับโดนเตะไปหลายแข้งเหมือนกันนะครับแต่นี่ครับหัวจิตหัวใจครับ พยายามมีหมัดมีศอกมาตลอดแล้วสับเอาจนได้ครับเป็นเรื่องครับ แหมตาลอยไปเลยนะครับ ดูครับจังหวะ ปิดเกมครับช็อตนี้ครับศอกย้ำๆเข้าไปครับ เปิดมาจากหมัดก่อนด้วยนะครับโดนแข้งมาแล้วต่อยหมัดเนี่ยครับสับเข้าไปเอาสับเข้าไปใกล้ๆเลยครับฤทธิ์มีดสั้นครับดูครับตาลอยเลยครับ นี่เป็นช็อตน็อกที่เกิดขึ้นนะครับ คู่ที่2